คนค่ะ
ให้หนูก่อนนะคะ
ใครจะทำอะไรคะ
หนูทำหัวใจก่อน
ใช้ก่อนให้น้องก่อนก่อนให้น้องก่อน
ให้พี่เป็น ให้พี่เพียงพอก่อนให้พี่พออยู่ตรงกลางอ่ะเป็นบีบเป็นรูปหัวใจเลยค่ะระวังมือนะลูก
อืม
อ่า
หนูไม่ยอมออก
ใช่ใช่
บีบได้ไหมคะบีบแรง
มันต้องตัดจุกก่อนไหมคะ
มันก็จะได้แบ่งกับเพื่อนมันได้
ๆเดี๋ยวนะนาวีก็
มัน
มันไม่ออก
ยังไม่เคยใช้
จุกเนี่ยจุกมันปิดจุกอยู่
มันปิดจุก
อ้าวเหรอ
จุกต้องตัดก่อนไหมคะ
นาวียังไม่เคยใช้อะค่ะ
นะคะ
ระวังโดนเตานะคะเพียง
ตัดจุกก่อน
ระวังโดนเตานะลูกเพราะ
พอ
ตัด
ว่ามัน
มัน
จุก
ร้อน
ไม่มีการหายใจอยู่แล้วแหละ
ก่อน
รามินระวังโดนเตานะครับ
เอง
ไม่มีการ
เยอะเปล่าอ่ะ
แป๊บนึงค่ะ
อืม
ได้แล้ว
เงินกูเอง
เราเพิ่งเคยใช้ครั้งแรก
อ่ะเราก็ลุยกันเลย
อุ้ย
อืม
อ่ะ ระวังระวังเตาลูก
เอาเองคนไป
เอาว่าลูกหัวใจได้
ค่ะแต่ว่าอีกตัวหนึ่งหนู
เห็นบ้าน หลังแรกทำอะไรอยู่กำลังทำหลังคา
แต่ว่าหนูไม่ติด
เอาเอาบ้านคนนี้เหรอที่พูดอ่ะ อ่า
ลามินให้คุณแม่มา
อ๋อ เนี่ยเขากำลังต่อเติมอยู่เนี่ย
เอามาข้างหลังลูก
ยังไม่เสร็จนะ
อ่า
อ๋อบ้านที่เป็นประธานคือบ้านที่เป็นเจ้าของโรงงานไงสามพี่น้อง
แม่ตัดจุกก่อนคุณแม่ตัดจุกก่อน
ต่อไปจะใคร
เดี๋ยวก่อนลูกให้น้องทำให้เสร็จก่อนค่ะ
เขาก็น่าจะหนักอยู่เหมือนกันนะตอนที่เขาขับไปยุโรปกันตอนนี้ขับรถ
ทำทีละคนนะคะ จะได้ไม่มือไม่โดนเตากันเนาะ
ตอนนั้นเขาก็ยุโรปอยู่แล้วอ่ะ
มินใจเย็นลูกอ่ะรอแป๊บนึงนะลูกนะ
เขาก็น่าจะหนัก เออเขาก็น่าจะหนักอยู่โรงงาน
เอาสีขาวเททีหลังก็ได้นะคะสีอื่นนะคะ
หนูขอทำได้ไหมครับ
ใช้สีอื่นได้ไหมคะจะได้เอามา
รอแป๊บนึงค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
แต่หนูควรจะอยากใช้
อ่า
อ่ะหนูว่าให้เสร็จก่อนแล้วก็เอาสีขาวเทลง
สีชมพู
องสีอ่ะ
ไปลูก
เรียบร้อย
เสร็จแล้วก็
สีขาว
นั่น
ระวังมือลูกระวัง
องสีก็พี่น้องรักกันอ่ะ
มินจะวาดหรอ
อ่ะบ
มันไม่มีปัญีหาหรอก
บ
แล้วหนูต้องใส่สีขาว
มันจะไม่เหมือนแม่ประนอมที่ฟ้องกันอ่ะ
คือสีขาวใช้ไม่ตัดทำอะไรคะ
อันนั้นพี่น้องมีปัญหากัน
สีขาวก็เป็นสีแป้งธรรมดาที่ไม่ได้ผสมสีอะค่ะ
พอแล้วพอแล้ว
แล้วมันก็จะเป็นสีขาวข้างในใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พอไหมคะ
ทำให้ถ้วยเอาให้หมดเลย
เออ
เอาฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยเดี๋ยวมันไม่
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
อ่าอ่าอ่าอา
อยู่
อ่า
อ๋อที่ขาย
ตาหนูได้ยัง
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ขายราคาเย็นโฟนะ
นี่นะคะแล้วก็ให้มันร้อนสุด
ใช่ค่ะรอให้ตรงเนี้ยมันเป็นแบบปุดๆนะคะเป็นรูฟองอากาศนะคะ
เดี๋ยวคุณแม่ดูก่อนคุณแม่ดูก่อน นะคะ
สีชมพูก็สวยนะคะเขียวก็สวยเนาะเขียวก็สวย
สิ่งนี้ก็ปิ้งเนื้อได้
หนูได้ยังครับ
แต่สีต่อไปหนูจะใช้อันนี้ มันเรียกว่าอะไรคะ
สีน้ำตาล
สีอะไรคะ
สีแดงเข้ม
สีแดงเข้ม
น้องหมาสามตัวเลยเหรอ